เนี่ย
นี่ทำถังขยะเปียกไว้ใช้เพื่อให้มันกลายเป็นปุ๋ยค่ะ
ป๊า
ทำใช้เองในครัวเรือน
ด
นี่ไง เหมือนอันนั้นแหละ เหมือนอันที่เสร็จแล้ว
ขยับเปียกจักรแลเปียกอันเดียวกันปะ
คนละอัน
สุดยอดเลย ทักทายพี่ๆ แม่ๆ ชาว YouTube ทุก ๆ ท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ถ่ายคลิป
โอ้ลืมลืมลืมสวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีทุกคนนะคะฮ่า
คนไหน
ได้เหงื่อได้เหงื่อเดี๋ยวก่อนอาบน้ำพอดีเลย แล้วก็
นี่แหละ ถ้าเกิดเป็นเหงื่อหนูนะ หนูจะไม่อาบ
โอ้โห
เพราะมันกระชุ่มกระชวยดี
โอ้ตายละ
จะบอกว่าพี่ๆ แม่ๆ คนไหนสนใจนะคะ หน่อกล้วยนะคะ เดี๋ยววันหวานจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ กดลิงก์ได้เลย
มีขายหลายสายพันธุ์เลย
นี่ มีเนี่ยค่ะสหลายสายพันธุ์เลย อันนี้มะลิอ่องน้ำวะน้ำว้าอยู่ตรงนู้นก็คือ
น้ำว้ามะลิออง น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์
ไอ้ตรงนู้นเลยให้ดูเลยล่าสุดเลย เอ่อ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองแล้วก็มี
กล้วยเทพพนม
เทพนมหักมุกอยู่ตรงนู้นนะคะ
หักมุกนวล
นั่นนะคะตรงบริเวณนั้นเลย
กล้วยมาฮอย
มาฮอยมาฮอย
กล้วยเขียวเตี้ย กล้วยกล้วยหอมเขียวเตี้ย
กล้วยกล้วยดำอะไรนะดำดำเลยนะ
กล้วยน้ำว้าดำ
กล้วยน้ำว้าดำก็มีอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ เวิร์กนั้นน่ะน่ะน่ะ
มีหลากหลายชนิดจ้ะ
ตอนนี้บอกเลยนี่ ไม่อยากจะ pan กล้องไปเลยนี่คือดงกล้วยทุกกล้วยเลยนะคะ ฝั่งนี้เป็นน้ำว้านะคะ หน่อกล้วยขุดสดนะคะ
ไปแล้วเหรอพี่นุ่น
ไปแล้วค่ะ
มากินมักมี่ก่อนบ่
ฮะ
ไปกินขนมก่อนเนาะ
ขนมแล้วพรุ่งนี้ก็ได้
ขนุนขนุน
ขนม
ขนุน
นึกว่านั่งสองคนกลับไปถึงนะ
ไปได้
ไม่ได้
เอามาเหรอ บรรยากาศตอนเย็นคือแบบหูยยามเย็นนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก แล้วตรงบ่อน้ำเนี่ยคือบ่อน้ำเนี้ยหูยเย็นฉ่ำเลยนะคะ แพลนไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อพบพรโฮมสเตย์นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยกับบ้านฟูจินะคะ
ใช่แล้ว
ใครสนใจมาพักนะคะมาได้เลยนะคะ พิมพ์ใน Google Map ขึ้นเลยนะคะ พบพรโฮมสเตย์
ห้องใหญ่กว้างมาก
หน่อกงหน่อกล้วยเราขุดให้สดนะคะ ส่วนใครที่มาเยี่ยมเยือน
วันนี้ลูกค้ามาซื้อเอ่อกล้วยหน้าสวนเยอะมากเลยไอหมายถึงว่ามามาซื้อผลมันอะลูกกล้วยอะ
ลูก มาซื้อกล้วยเนาะ
กล้วยเป็นเครือเลยอะ
ใช่คือมาอุดหนุนเยอะมาก หลายคนก็เห็นจากคลิป เห็นจากโพสต์เรานะคะ แล้วก็มากันขอบคุณจริง
ใช่
ๆ จากหัวใจเลยนะคะ
น่ารักที่สุดเลย
ใช่
บางคนก็มาอยู่ใกล้ๆก็มาบางคนวิ่งผ่าน เห็นก็มา บางคนตั้งใจมา
ใช่
โอ้โห ดีแบบ
แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามาอาจจะไม่ได้เจอเจ้าของสวนอะไรหรอกจะเป็นญาติ
แต่ส่วนใหญ่เจอค่ะ
ๆ ใครสนใจทักมานะคะ ช่องพบพรภาคินนะคะ หรือจะเป็นไลน์นะคะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะคะ บรรยากาศดีมากเนี่ยโอ้ยต้นกล้วยดกมาก